ครับด้านหลังนี้ก็คือด่านตรวจโควิดนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับที่เราจะมีโอกาสได้วิ่งนะครับในจำนวนคนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เรียกว่าการวิ่งปราการของโรงเรียนในเรือนะครับ ที่บริเวณที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าครับวันนี้เราไปดูกันครับว่าด่านตรวจโควิดเป็นยังไงกันบ้าง ตี 5:40เราก็จะเริ่มวิ่งกันแล้วนะครับ เราไปดูกันว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงบ้างคนค่อนข้างที่จะคึกคักพอสมควรเลยนะครับ ก็มีนอกจากจะมีการเตรียมวอร์มวิ่งแล้วก็ยังมีการ ร้านค้าต่างๆก็มาขายของกันนะครับ
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 go ไปแล้วครับ 10 กิโลวิ่งปราการ 2020 ไคเซอร์ประกบเลย สู้ๆครับ 10 โลสู้ๆครับ
ระยะทาง 5 กิโลเมตร เราวิ่งมาตั้งแต่จุดเริ่มต้นได้นะระยะทางทั้งหมด ระยะเวลาทั้งหมด36 นาที นะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังกลับตัวที่ระยะทาง 5 กิโลเมตร ตอนนี้เรากำลังวิ่งกลับแล้วนะครับ หลังจากที่เราวิ่งได้มาประมาณ 5 กิโลเมตร
กี่เดือนแล้วครับเนี่ยตั้งแต่
ตั้งแต่ช่วงก่อนโควิดป่ะครับ
ใช่ใช่
อ๋อ ผมวิ่งหลังช่วง
ตั้งแต่
พอก่อนโควิดที่วิ่งที่ราชดำเนิน
อ่า
ครับ แล้วก็ ไม่ได้วิ่งอีกเลย
ใช่
ยาวแต่ส่วนใหญ่ก็วิ่งอยู่ที่บ้าน
เหมือนกัน จะซ้อมที่สวน
5 กิโล 10 กิโล
ต้อง สวนลมมณีนาถที่เราซ้อมกันนะ
ครับ อ๋อ
ที่คุกเก่าอ่ะ
ครับครับ
เสาชิงช้า
อ๋อ พี่อยู่แถวกลางๆเมืองเลยนี่ฮะ
ใช่ ใช่ใช่ ที่สะพานก็ที่ผ่านไปเทพไทยอ่ะ
อ๋อ ครับ
เทพไทยชมรมสะพานชมรม
ครับ แสดงว่าวิ่งกันโหเยอะเหมือนกันนะฮะ
เยอะเยอะแถวหน้าก็ไปหลายแล้ว
นะครับ
ไปหลายคนแล้ว แต่วันนี้มาน้อยแถวหน้านะ
คนยังไม่ค่อยกล้ามั้งฮะ
ใช่ใช่
ส่วนใหญ่ก็อาจยัง ครับ อีกประมาณ 100 เมตร ถึงเส้นชัยแล้ว ถึงเส้นชัยแล้ว ใช้เวลาไป1 ชั่วโมง 14 นาที
มารถยืดยาวออกไปได้อีกนะครับ
ก็ถือเป็นเหรียญแรกนะครับ
เพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับ
หลังจากที่หยุดวิ่งช่วงโควิดมา
รายจ่ายต่างๆของวัดมีมากนะครับ
3-4 เดือนนะครับนี่คือเหรียญแรกนะครับที่ออกมาวิ่งกลางแจ้งนะครับไม่ใช่เป็นการวิ่งสะสมคะแนนนะครับ
ซึ่งเราจำเป็นจะต้องช่วยกันให้ วัดนี้สามารถอยู่ยงคงกระพันไปได้นะครับ เพื่อเป็นปราการด่านสุดท้ายของผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับเรียนเชิญนะครับ เรียนเชิญนะครับเรียนเชิญร่วมทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุ
10 กิโลเมตรแรก